ครับสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีเพื่อนๆ YouTube ทุกคนครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมผู้เฒ่าขาเลาะครับ ผู้เฒ่าขาเลาะครับมื้อนี้ก็พาอ้ายน้องเฮาครับ YouTube ของเฮามาชมความสวยความงามอีกวัดหนึ่งครับ วัดนี้ก็ได้ชื่อว่าเป็นวัดที่ใหญ่พอสมควรครับ ใหญ่ระดับโลกที่ยอมรับนั่นแหละครับ คือเพิ่นได้บันทึกเป็นมรดกโลกไปแล้วครับ วัดนี้ก็ได้ครับ วัดนั้นก็คือวัดศรีสรรเพชญ์ครับ ตั้งอยู่ในตัวเมืองจังหวัดอยุธยาครับ วันนี้ผู้เฒ่าขาเลาะครับก็ถือโอกาสมาครับรีวิว ให้ไอ้น้องเฮาได้เบิ่งได้ชมได้เห็นนำกันครับ มาเป็นครั้งที่สองคือกันครับวัดนี้ก็ได้ เพราะว่าเป็นวัดที่สำคัญครับ แล้วเป็นวัดที่กว้างใหญ่ครับ มาครั้งแรกก็ยังบ่รู้ว่าสิไปจุดใดแน่เนาะครับ เพราะว่ามันกว้างครับ เป็นวัดที่ใหญ่ก็รีวิวได้เล็กๆน้อยๆครับ มื้อนี้ก็มาเก็บตกอีกรอบสองครับ นักท่องเที่ยวก็กำลังทยอยกันเข้ามาเยี่ยมชมความสวยความงามของครับฝีมือชาวพุทธคนไทยเฮาครับ ที่สร้างเอาไว้ตั้งแต่พุ้นล่ะครับ สมัยอยุธยาเพิ่นเจริญรุ่งเรือง แล้วก็ชาวพุทธเฮาครับ สมัครสมานสามัคคีอยู่ในช่วงนั้นครับ เป็นที่เลื่องลือไปถึงหัวเมืองต่างๆครับ เกิดความอิจฉาริษยากันครับ อยากได้อยากดี <coughs> ก็เลยต่อสู้ครับ ยึดหัวเมืองต่างๆเข้ามาจนถึงครับอยุธยาเนาะครับเนาะก็มาเผาวัดวาอารามนี่แหละครับจนเหลือแต่เสาครับ ส่วนที่เป็นวิหารต่างๆครับ ก็เหลือวิหารที่อยู่ข้างๆนี้ วิหารมงคลบพิตรนะครับ ก็กำแพงติดกันกับวัดศรีสรรเพชญ์นี่แหละครับ อันนั้นพอบูรณะได้สมบูรณ์พอสมควรครับ แต่ว่าสำหรับวัดศรีสรรเพชญ์นี่ครับ ก็มีเจดีย์เยอะแยะครับ พระพุทธรูปก็เยอะ แต่ว่าถูกทำลายไป ก็ เกือบ 80% พุ่นละครับ 80-90% นะเหลือประมาณ 10% ที่ให้เฮาได้ มาถ่ายรูปรีวิวนี่แหละครับ ส่วนที่มันผุพังไป ตามกาลเวลาก็มีบ้างครับแต่ว่าส่วนมากก็สิ ถูกเผาครับตามร่องรอยที่ สังเกตเบิ่งเนาะครับเนาะ เพราะว่า ผมเองครับมาถ่ายแต่ละรอบนี่ก็สิ ไปช้าๆครับเดินสังเกตเบิ่งว่า อิฐมอนครับ เผามาจนแดงจนแข็งเป็น เหล็กเป็นหินนี่ครับ ถ้าบ่แม่นไฟไหม้นี่คือสิบ่ ผุพังขนาดนี้ครับ แต่ว่านี้มันมีร่องรอยคือเอาไฟเผาครับ นี่แหละครับ <coughs> ร่องรอยต่างๆเนาะครับเนาะ ให้เบิ่งไปใน กล้องใน รูปที่ ลงไปให้เบิ่งนี่แหละครับถ้ายังบ่มีโอกาสมา ครับถ้ามีโอกาสมาเห็นด้วยตาตัวเองก็สิพิจารณาคือกันกับผมนี่แหละครับ ว่าโอ้ยวัดสร้างขนาดนี้สวยงาม เป็นหยังคือสิ บ่ อนุรักษ์เอาไว้มันเอาไว้บ่ได้ดอกครับแม้แต่เมืองหลวงก็ยังเอาไว้บ่ได้ครับ ยุคนั้นสมัยนั้นเฮาก็บ่รู้ว่า ไผเป็นไผเนาะครับเนาะ เกิด บ่ได้ใหญ่บ่ทันครับ เมื่อหลายร้อยปีมาแล้วครับสำหรับวัดนี้ก็ได้ ครับ ดังนั้นครับเมื่อเพิ่น ครับให้เกียรติ บรรจุเขาเป็นมรดกโลกครับเฮาคนไทยก็ มาช่วยกันครับมาเที่ยวมาชมมา อนุรักษ์ซอยกันครับหลายหูหลายตา ครับให้ลูกหลานเฮาได้เบิ่งไปยาวๆ ครับสำหรับมาเที่ยวครับ ก็มาได้ทุกมื้อทุกวันนั่นแหละครับเพิ่นก็เปิดให้เข้าชม สำหรับคนที่มีอายุอย่าง ผมทิพย์ลือชาผู้เฒ่าขาเลาะนี่ครับก็บ่ได้เสียค่า บัตรครับ จะเสียค่าบัตรกับพวก ที่เป็นคนหนุ่มคนสาวหรือว่า เป็นแขกต่างชาติครับมา ครับ ก็สิได้เสียค่าบัตรผ่านเข้ามาก็บ่กี่บาทดอกครับเพื่อเอาเงินนั้น ครับมาบูรณะซ่อมแซมครับส่วนที่ พอซ่อมแซมได้ครับ ก็สิมีคนดูแลอยู่ทางเข้าทางออกนี่แหละครับ เป็นคณะ กรรมการของทาง จังหวัดเพิ่นครับ ผมเองก็บ่รู้ว่า ไผเป็นไผละครับ เพราะว่าผมบ่ได้เสียค่าบัตรครับ ไปไสก็ได้ อายุมากแล้วครับ ก็ไปเก็บภาพรีวิวมา ให้ หลายท่านหลายคนที่ยังบ่ได้มาเห็น ครับได้เบิ่งไปพร้อมกันเนาะครับเนาะ นี่แหละครับก็ กว้างอีหลีครับวัดนี่ครับ ตามที่ผมประเมินด้วยตาครับ ทั้งกว้างทั้งยาวเนี่ยบ่ต่ำกว่า ข้างละ2 ไร่ ครับ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ครับ ประมาณข้างละ2 ไร่ บ่ต่ำกว่า80 เมตรหรือว่า100 เมตรล่ะครับ ประเมินด้วยสายตาครับอันนี้ ก็กว้างครับกว้างเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า คิดเบิ่งว่าถ้าเพิ่นจัดบุญจัดงานในสมัยนั้นครับ คนที่สิมาเที่ยวเต็มลานวัดนี้ครับ สิมีน้อยมีหลายส่ำใดครับ ผมคิดว่าครับ คนที่มาเสียชีวิตอยู่ในวัดนี้ก็บ่น้อยครับ เพื่อปกป้อง วัดวาอารามแห่งนี้ครับดวงวิญญาณต่างๆ ครับก็ ที่ไปเกิดแล้วก็มีที่ยังเฝ้าอยู่ก็น่าสิมีครับ เบิ่งแล้วก็ขลังพอสมควรครับ เป็นหยังผมคือเว้าจังซี้ครับ ครั้งก่อนครับผมมารีวิวเนี่ยครับผมบ่ได้ขออนุญาตเพิ่นเนาะครับเนาะ มาผมก็ถ่ายเอาถ่ายเอาโลดรู้สึกว่ามีอุปสรรคหลายครับ มาตัดคลิปตัดหยังก็ มีอุปสรรคครับ ถ่ายก็ คุกคุกคักคักครับแต่มาครั้งนี้ครับผมขออนุญาตเพิ่น ครับเว้าไปตามลม เว้าไปตามที่คิดเว้า บอกเพิ่นครับผู้ที่ปกปักรักษาอยู่ ครับรู้สึกว่าราบรื่นครับ ตั้งกล้องสองกล้องก็บ่มีปัญหาหยังครับ ถ่ายไปได้ราบรื่นมากเลยครับ ถึงแดดสิฮ้อนครับ แต่ว่าคนที่มาถ่าย รูปในวัดนี้ครับบ่มี ว่าย่อท้อครับมีแต่คน ว่าโอ้สิเดินรอบไหวบ่ <laughs> เพราะว่ากว้างเนาะครับเนาะ เมื่อมาเจอวัดกว้างๆเนี่ยสิครับ แล้วก็ร่มไม้ก็ส่วนมากสิมีแต่พุทรา มากระทันบ้านเฮานั่นล่ะครับ ต้นไม้อื่นก็บ่ค่อยเห็นครับ เอาไปก็ค่อยลงไปหาน้ำเนาะครับ ฮ้อน อยากกระโดดลงไปอาบจักบาดเด้วะ <laughs> คือสิเย็นช่วยๆ เอาครับ <coughs> คันมีโอกาสก็อย่าลืมเด้อครับเด้อ มาเที่ยวมาชมมาเบิ่งครับ โดยตาเจ้าของครับ มื้อนี้ผู้เฒ่าขาเลาะก็รีวิวเอามาให้ได้เบิ่งได้ชมส่ำนี้ครับ มื้อต่อไปถ้าได้ไปที่อื่นก็สิเอามาฝากอ้ายน้องเฮาชาวยูทูบคือเก่านั่นล่ะครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตาม ขอบคุณที่มากดไลค์กดแชร์ให้ครับ <coughs> เอา ขอบคุณ สวัสดีครับ